สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงสุขภาพดีกับหมอฟื้นฟูนะคะ ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะมีลูกเล็ก ๆ อยู่ที่บ้าน หรือคุณปู่คุณย่านะคะ อาจจะต้องมีหน้าที่รับเลี้ยงดูหลาน ๆ อยู่ที่บ้านนะคะ หลาย ๆ คนคงอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีการสังเกตหรือว่าดูแลเด็กว่ามีพัฒนาการผิดปกติได้อย่างไรนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการฟื้นฟูเด็กนะคะ โดยแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ จะเป็นท่านอาจารย์นะคะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธีรดาพลอยเพชรนะคะ จากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาเรามีลูกเล็กๆนะคะ หรือหลานอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะสามารถสังเกตได้ยังไงคะอาจารย์ว่าลูกของเรานะคะ หรือว่าหลานของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ผิดปกติค่ะอาจารย์
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดคนที่มีประสบการณ์มาก่อนก็จะได้เปรียบนะคะ อย่าง
ค่ะ
อาจจะเคยมีลูกมาแล้วนะคะ เคยเลี้ยงลูกคนก่อน
ค่ะ
หรือว่าคุณย่าคุณยายที่เคยเลี้ยงลูกตัวเองมาพอมาเลี้ยงหลานเนี่ยมีประสบการณ์ก็จะดูได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นว่าเทียบตอนที่อายุเท่านี้ ลูกก่อนหน้าที่อายุเท่ากันเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ
เขาทำอะไรได้บ้าง ค่ะ
แต่สำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ก็อาจจะหาความรู้เพิ่มเติมที่ใกล้ตัวนะคะ
ค่ะ
ก็คือสมุดประจำตัวตั้งแต่คุณแม่ไปฝากครรภ์นะคะเพราะจะมี
ค่ะ อ๋อที่เราจะได้รับใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะสมุดประจำตัวตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีตารางพัฒนาการนะคะ4 ด้านนะคะ
ค่ะ
ว่าอายุเท่าไหร่ควรทำอะไรได้ค่ะ
ควรทำอะไรได้บ้างถ้าสมมติว่าช้ากว่านั้นก็อาจจะมีพัฒนาการช้าอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงนั้นมันจะเป็นแต่เชิงปริมาณนะคะ ในเชิงคุณภาพแล้วเนี่ยอาจจะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆอยากจะบอก
ค่ะ
เคล็ดลับเล็กน้อยในการที่จะสังเกตลูกของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่าในเรื่องของการคว้าของ
อ๋อค่ะ
นะคะเวลาเด็กคว้าของเนี่ยบอกว่าอายุ4เดือนควรจะคว้าของได้
ค่ะ
แต่ที่มันมีรายละเอียดมากกว่านั้น
ค่ะ
เช่นการคว้าของเนี่ยควรจะทำได้พอๆกันทั้ง2 มือ
อืม เหมือนกันทั้งสองมือใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
นะคะ ใช่คือเด็กไม่ควรจะมีมือข้างถนัดก่อนอายุ2ขวบ
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่าสังเกตว่าลูกใช้มือข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านเดียวเนี่ยต้องสงสัยแล้วค่ะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
อืมค่ะ อืมอาจจะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ ก็คือเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก่อนกำหนดที่ว่าเนี่ยคืออายุครรภ์น้อยกว่า
ค่ะ
37 สัปดาห์ค่ะหรือว่าคลอดมามีน้ำหนักแรกคลอดเนี่ยน้อยกว่า
อืมค่ะค่ะ
2,500 กรัมค่ะ
คือหมายความว่าตัวค่อนข้างเล็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งคลอดครบกำหนดดีเนี่ย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีภาวะแทรกซ้อนหลังคลอด
ค่ะ
เช่น ภาวะขาดออกซิเจน ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
อืมค่ะ
หรือว่าตัวเหลืองมากจนต้องเปลี่ยนถ่ายเลือด
อย่างนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่อาจจะเสี่ยงที่จะมีพัฒนาการช้าตามมาใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าภาวะพวกนี้เนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อสมองของเด็กนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะแล้วในส่วนของเด็กเนี่ยสมมติว่า ในเด็กปกตินะคะไม่ได้มีประวัติอย่างนี้นะคะมีโอกาสไหมคะที่จะมีพัฒนาการช้าค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะก็คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าแม้กระทั่งเด็กที่มีประวัติเสี่ยงเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กพวกนี้ทุกคนจะต้องกลายไปเป็นเด็กพัฒนาการช้านะคะจริงๆแล้วมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆค่ะไม่อยากให้พ่อแม่กังวลจนเกินไปนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่แม้กระทั่งเด็กที่คลอดมาปกติทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะมีพัฒนาการช้าได้เพราะว่ามันมีอีกตั้งหลากหลายสาเหตุที่แม้กระทั่ง
อืม หลายๆปัจจัยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่การแพทย์ปัจจุบันอาจจะไม่ได้อธิบายได้ทั้งหมดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะอาจารย์อย่างสมมติว่าเวลาเราพาลูกของเราหรือหลานของเราไปตรวจมันจะมีการตรวจของเด็กมีการฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะปกติเขาจะมีการตรวจพัฒนาการไปด้วยพร้อมกันไหมคะอาจารย์
ค่ะ ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะได้ติดตามระดับพัฒนาการนะคะว่าสมวัยไหมแต่อย่างไรก็ตามอยากจะแนะนำว่าถ้าในเด็กที่มีความเสี่ยงอย่างที่หมอเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยนะคะอยากให้ติดตามในรายละเอียดเนี่ยโดยแพทย์เฉพาะทาง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะค่ะ ในลักษณะของแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะอาจารย์ที่ดูเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงกับกุมารแพทย์คะอาจารย์
ค่ะตรงนี้เนี่ยเราก็มีการทำงานกันแบบสหสาขาวิชาชีพนะคะคือแพทย์เนี่ยจะทำงานร่วมกันนะคะคืออย่างสมมุติว่าถ้าเด็กคลอดมาปุ๊บมีประวัติความเสี่ยงอาจจะคลอดก่อนกำหนดหรืออะไรอย่างที่ว่ามาปุ๊บ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
กุมารแพทย์ทารกแรกเกิดเนี่ยพอทราบว่าเด็กมีความเสี่ยงก็จะปรึกษา
ค่ะ
คุณหมอพัฒนาการเด็กเพื่อจะให้ติดตามเฝ้าติดตามในเรื่องของระดับพัฒนาการนะคะถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนิดนึงเนี่ยคุณหมอก็จะส่งต่อมาที่คุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูเด็กนะคะเพื่อจะประเมินว่าเอ๊ะมีตรงไหนที่จะเป็นอุปสรรคต่อพัฒนาการของเขานะคะนี่หมอก็จะประเมินว่า
คุณหมอพัฒนาการเด็ก ค่ะ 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 อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ทางด้านกล้ามเนื้อเป็นยังไงอ่อนแรงไปเกร็งไปไหมนะคะถ้าเกร็งไปอาจจะต้องมีการให้ยานะคะ
อืมค่ะค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าในเรื่องของระบบประสาทรับความรู้สึกนะคะไวไปหรือว่าเฉื่อยไป
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะหรือว่าในเรื่องของการตอบสนองของระบบประสาทต่างๆเนี่ยค่ะก็จะมีการวางแผนในการกระตุ้นพัฒนาการที่เหมาะสม
อืมค่ะ ปกติแล้วเราก็จะต้องไปหากุมารแพทย์ก่อนที่อาจจะเป็นกุมารแพทย์เกี่ยวกับพัฒนาการเด็กแล้วถ้าพบมีความผิดปกติก็ถึงจะ ส่งต่อไปยังทีมของแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะโดยทั่วไปเนี่ยแต่ก่อนเราอาจจะมองอย่างนั้นว่ารอให้มีความผิดปกติก่อนแล้วค่อยส่งมารักษานะคะตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
พยายามจะค้นพบโดยไวจะได้รีบรักษาโดยไวเพราะฉะนั้นในเด็กที่แค่มีความเสี่ยงปุ๊บเราจะรีบเฝ้าติดตามแล้วค่ะยังไม่ต้องรอให้ช้าแค่สงสัยว่าอาจจะช้าก็ส่งมาเพื่อได้รับคำแนะนำในการกระตุ้นได้เลยค่ะ
อืมค่ะ อืม อืม อย่างนี้ก็ หมายความว่าถ้าสมมติว่าลูกของเราหรือหลานของเราเนี่ยมี ปัจจัยเสี่ยงมีประวัติเสี่ยงอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยอาจจะมาก่อนที่จะค้นพบว่ามีอาการผิดปกติอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะใช่ค่ะตอนนี้เราก็มีคลินิกที่เฝ้าติดตามนะคะว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างเด็กที่มีความเสี่ยงปุ๊บเราก็จะติดตามเป็นระยะนะคะประเมินถ้าเกิดว่าเริ่มมีอะไรที่
อืมค่ะ
ดูแล้วอาจจะเป็นอุปสรรคต่อพัฒนาการในอนาคตของเขาเนี่ยเราก็จะให้คำแนะนำหรือว่าในการกระตุ้นพัฒนาการไปเลยค่ะ
อืมค่ะ เด็กที่ชอบมีปัญหาอาจจะปัญหาเรื่องการกลืนใช่ไหมคะเด็กที่อายุน้อยๆหน่อยมีการปัญหาเรื่องของการดูดอย่างเงี้ยในลักษณะของการฟื้นฟูจะเป็นมีลักษณะอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะปัญหาการกลืนก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะคะโดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยระบบประสาทยังพัฒนาไม่เต็มที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ทำให้กล้ามเนื้อในการกลืนเนี่ยอาจจะอ่อนแรง
อืมค่ะ
นะคะหรือว่าประสานงานกันไม่ดีนะคะเด็กพวกนี้จะมีประวัติเรื่องการกลืนสำลัก
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะหรือว่าน้ำหนักขึ้นไม่ดี
อืมค่ะ
นะคะไม่ตามเกณฑ์หรือว่าการกินเนี่ยใช้เวลานานมากกว่า30นาทีต่อมื้อพวกนี้เราก็จะมี
อืมค่ะ
ทีมของเราคือนักกิจกรรมบำบัดนะคะ
ค่ะค่ะ
ในการสอนวิธีกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบปากแล้วก็รีเฟล็กซ์ในการกลืนนะคะตรงนี้นอกจากนี้ก็ยังมีการแนะนำเรื่องของการจัดท่าหัวสูงขณะกินเพื่อป้องกันการสำลักค่ะแต่ว่าในเด็กบางรายที่
อืมค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พัฒนาทางด้านการดูดกลืนจะยังไม่ดีพอเราอาจจะต้องให้อาหารทางสายยางระหว่างรอที่จะฝึกให้เขาเก่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ แสดงว่าประเด็นหนึ่งหรือประวัติอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตอย่างที่อาจารย์เรียนมาแล้วก็อย่างเช่น กินใช้เวลาในการทานเป็นระยะเวลานานใช่ไหมคะหรือน้ำหนักไม่ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าไอสำลัก
ไอสำลักด้วยอันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะลูกเราอาจจะมีความผิดปกติในเรื่องของการกลืนทีนี้อีกอันหนึ่งค่ะเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะคะแล้วดิฉันก็คิดว่าหลายๆคนคงสนใจก็คือเรื่องการพูดค่ะอาจารย์อันนี้ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
คนที่เด็กที่พูดช้าอย่างนี้ล่ะคะเราจะมีวิธีการ รักษาหรือให้การรักษาอย่างฟื้นฟูอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะตอนนี้จริงๆต้องประเมินก่อนนะคะว่าอาการที่การพูดเนี่ยก็ถือเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งใช่ไหมคะนี่เราต้องดูว่าก่อนที่เด็กจะพูดได้เนี่ยต้องดูว่าการสื่อภาษากายเนี่ยเขาได้หรือยังนะคะอย่างถ้าเราเห็นเด็กเล็กๆเนี่ยบางทีเขายังพูดไม่ได้เลยแต่เขาจะต้องมีภาษากายแล้วเช่นเขาอยากได้อะไรเขาจะชี้
ค่ะ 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 อืมค่ะ อืม ชี้อยากได้อ๋อค่ะค่ะ
อยากได้ของเล่นอันนี้ค่ะหรือว่า แม่ยังไม่เข้าใจจูงมือแม่ลากไปเอาอย่างเงี้ยค่ะคือต้องดูว่าภาษากายเขาได้พร้อมหรือยังนะคะ
อาค่ะ อืมค่ะ
นี่ถ้าเกิดภาษากายเขาก็ดูได้หลากหลายแล้วแต่คำพูดยังไม่ออกมา
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะหูหรือเปล่าต้องส่งไปตรวจประเมินการได้ยิน
อืมค่ะ ก็จะอาจจะต้องมีการประเมินที่ลึกกว่านั้นค่ะ
นะคะ ใช่ประเมินหาว่าสาเหตุคืออะไรนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาทางด้านร่างกายอะไรเลยแต่ว่าเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูไหมอยากจะแนะนำว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
การเลี้ยงดูที่รู้ใจมากเกินไป
อืมค่ะ
เช่น พอลูกแค่มองตาไปปั๊บหรือว่าชี้อย่างเนี้ยก็ได้เลยของก็ลอยมาปุ๊บ
ได้เลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เด็กก็ไม่ต้องพยายามในการที่จะสื่อสารนะคะทีนี้วิธีที่จะอยากจะแนะนำในการกระตุ้นเนี่ยก็คือว่า
อืมค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยอาจจะแกล้งไม่รู้ใจบ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะทำเป็นแกล้งหยิบผิดหยิบถูกแบบสนุกสนุกเพื่อให้เด็กจะต้องพยายามมากขึ้น
อาค่ะค่ะ ให้มีการเรียนรู้ค่ะ
ใช่แล้วเราอาจจะค่อยๆใส่ศัพท์ที่ต้องใช้ในสถานการณ์นั้นๆเช่นอ๋ออันนี้เรียกหมาแมว
อืมค่ะ อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อยใส่ศัพท์เด็กก็จะได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริงค่ะ
ค่ะอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรว่าจริงๆแล้วเราควรจะซื้อของเล่นหรือเราควรจะให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
มีการกระตุ้นพัฒนาการอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะของเล่นเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวช่วยเสริมพัฒนาการดีกว่าค่ะจริงๆคนที่จะกระตุ้นพัฒนาการเด็กได้ดีเนี่ยก็คือต้องระหว่างคนกับคนคือพ่อแม่นี่เองอะค่ะที่จะเป็นผู้ช่วยกระตุ้นพัฒนาการลูกได้ดีถ้าลองเอาลูกไปทิ้งไว้กับของเล่นเนี่ยก็จะไม่ได้ผลอะไรเท่าที่ควรนะคะแต่ว่าของเล่นเนี่ยก็สามารถนำมาช่วยเสริมพัฒนาการได้ดีเพราะว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการผ่านการเล่นนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติเราอยากให้ลูกฝึกการมองตามกล้ามเนื้อคออย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นของเล่นที่สีจัดๆเป็นโมบาย
ค่ะ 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 อ๋อค่ะค่ะ อืม อืม อื มค่ะ อืม อืมค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ลูกบอล อ๋อโมบายค่ะค่ะ
ค่ะ ให้พอของเล่นขยับเด็กก็หันตามหรือว่าเป็นกรุ้งกริ้งให้เด็กพยายามจะคว้าก็ได้ฝึกกำลังกล้ามเนื้อมืออย่างเงี้ยค่ะ
มีการหันตามอืมค่ะ อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เหมือนกับอาจารย์ก็อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของบางทีเด็กสมัยนี้จะมีการพ่อแม่ใช้ iPad เลี้ยงบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือ
อืม
ไม่ดีใช่ไหมคะอย่างที่อาจารย์บอกว่า พัฒนาการที่กระตุ้นที่ดีจะต้องเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างคนกับคนอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะอย่างเราอาจจะเข้าใจว่าอ๋อเอาลูกไปอยู่กับหน้าเกมหรือหน้าทีวีปุ๊บให้ลูกนั่งเล่นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเชื่อว่าอาจจะทำให้มี
อืมค่ะ อืม
ส่งเสริมให้เกิดการเกิดสมาธิสั้นด้วยซ้ำไปนะคะจริงๆเราอาจจะใช้ในการเป็นสื่อเหมือนกับว่าเป็นเกมแย่ง
อ๋อค่ะค่ะ
iPad กันอย่างนี้ยังจะถือว่าได้พัฒนาเรื่องทักษะกล้ามเนื้อนะคะหรือว่าพัฒนาเรื่องการสื่อสารนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อย่างอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือทิ้งลูกให้ดูทีวี
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเจอได้บ่อยเลยเขาไปนึกเอาว่าอ๋อถ้าลูกเห็นบทสนทนาในทีวีเนี่ยจะไปกระตุ้นการสื่อสารซึ่งจริงๆมันไม่ใช่การสื่อสารมันต้องเป็นระหว่างคนกับคน
อ๋อค่ะค่ะ จะเป็นการเรียนรู้อ๋อการพูดค่ะ อืมตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะว่าถึงแม้จะมีของไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
iPad หรือของเล่นเนี่ยยังการกระตุ้นผ่านปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ
ค่ะอย่างที่ศิริราชของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เนื่องจากตระหนักดีว่าการเด็กเนี่ยพัฒนาการผ่านการเล่นนะคะ
ค่ะ
เราก็มีห้องสมุดของเล่นค่ะที่ให้บริการนะคะเพื่อจะมีนักกิจกรรมบำบัดประเมินว่าใน
อืมค่ะ ค่ะ
ระยะนี้เนี่ยเด็กควรจะมีพัฒนาการด้านไหนก็จะ
ค่ะ
ให้ของเล่นที่เหมาะสมที่จะกระตุ้นพัฒนาการในระดับนั้นแล้วก็มีบริการให้ยืมด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อดีมากเลย มีวิธีการฟื้นฟูหรือมีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้างคะว่า ลูกของเราเนี่ยอาจจะมีพัฒนาการเรื่องของร่างกายหรือ
อืม
เกี่ยวกับด้าน physical เนี่ย
ด้านกล้ามเนื้อ
ด้านกล้ามเนื้อเนี่ยแย่ลงไปค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม ค่ะจริงต้องบอกก่อนว่าทุกคนเหมือนกับผู้ปกครองทุกคนก็จะกังวลเรื่องนี้กันเยอะเพราะว่าการเดินมันเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมคะทีนี้ต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการยืนเดินเนี่ย
ค่ะ
พัฒนาการเด็กเนี่ยต้องพัฒนาจากศีรษะไปเท้านะคะแปลว่าเด็กเนี่ยจะต้องชันคอได้ก่อน
อืมค่ะ อืมค่ะค่ะ
ค่ะ พลิกตัวได้
เออค่ะ
ลุกนั่งนะคะคลานเกาะยืนแล้วก็ค่อยเดินนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาไล่ดูว่า
อืมค่ะ อืมค่ะ
ลูกของเราเนี่ยทำได้เป็นขั้นเป็นตอนหรือยัง
พัฒนาการเป็น step อย่างนั้นหรือไม่ค่ะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันยังขาดช่วงไหนก็ต้องพัฒนาตรงจุดนั้น
อืมค่ะ
อาจจะสมมุติว่า เด็กยังนั่งไม่ได้
ค่ะ
นี่ก็ต้องมาดูว่ากล้ามเนื้อหลังแข็งแรงพอหรือยัง
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดเราก็จะมีวิธีการออกกำลังกายนะคะเพื่อจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อย่าง คุณแม่อาจจะทำเองที่บ้านนะคะเช่นพัฒนาให้ลูกนอนคว่ำ
ค่ะ ค่ะ
พอลูกนอนคว่ำปุ๊บพยายามจะล่อหลอกให้ลูกเงยหน้ามองหน้าคุณพ่อคุณแม่หรือของเล่นเงี้ยก็จะเป็นการได้ออกกำลังกล้ามเนื้อคอและหลัง
อืมค่ะค่ะ ค่ะ ด้านคออืมค่ะค่ะ
ค่ะหรือว่าอย่างนักกายภาพของเรานะคะ
ค่ะ
การใช้ ธาราบำบัดนะคะธาราบำบัดหรือว่าก็คือให้เด็กว่ายน้ำนั่นเองนะคะพอน้ำเนี่ยมันมีแรงต้าน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
พอเด็กจะต้องได้เล่นโดยมีแรงต้านของน้ำก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วย
อืมค่ะ
นะคะหรือว่ามีวิธีทางกายภาพเช่นนอนคว่ำบนลูกบอลนะคะการปั่นจักรยาน
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะก็มีหลากหลายวิธีค่ะ
ก็คือหมายถึงว่ามีหลายๆวิธีในการที่จะพัฒนาช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อของเด็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้บางรายเนี่ยเกิดมีอุปสรรคขัดขวางเช่นเด็กมีภาวะกล้ามเนื้อเกร็งคุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตเวลาอุ้ม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าเด็ก มีกล้ามเนื้อเกร็งเนี่ยเวลาขยับแขนขาเขาปุ๊บรู้สึกมันจะเหมือนจะมีแรงต้านกว่าปกติอันนี้ถ้าเกิดมีภาวะเกร็งอาจจะต้องมีการพิจารณาให้ยาลดเกร็ง
อืมค่ะใช่ค่ะ อืมค่ะ
การบริหารกายภาพบำบัดยืดข้อก็ทำให้เด็กเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะคะหรือถ้าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยอาจจะสังเกตตอนที่อุ้มเนี่ย
อืมค่ะ
ลักษณะเด็กเหมือนจะแบบป้อแป้ตัวอ่อนๆปวกเปียกอันนี้ค่ะ
ตัวอ่อนๆใช่ไหมคะอืมค่ะค่ะ
ก็เป็นจุดสังเกต
อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตที่จะสามารถ
ค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ
แล้วก็จะต้องพามาพบแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะสุดท้ายนะคะก่อนที่จะลากันไปในวันนี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยสรุปอีกสักนิดนึงว่า เราควรจะมีข้อสังเกตคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือผู้ดูแลควรจะมีข้อสังเกตอย่างไรบ้างที่จะพาลูกตัวเองมาพบแพทย์นะคะอาจารย์อยากให้อาจารย์สรุปอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะจริงๆก็อยากจะสรุปว่า จริงแล้วเรื่องของพัฒนาการเด็กเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะเด็กเป็นกำลังสำคัญของชาตินี้ถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กมีประวัติเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะคลอดก่อนกำหนดนะคะคลอดมีน้ำหนักตัวน้อยนะคะหรือว่าคลอดมาแล้วมีปัญหาโรคแทรกซ้อนอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อยากให้เฝ้าดูเรื่องของพัฒนาการอย่างใกล้ชิดค่ะต่อให้เด็กคลอดมาปกติทุกอย่างแต่ถ้าเกิดว่ามีพัฒนาการอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะคะอยากให้รีบปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะคะเพื่อที่จะได้
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค้นพบได้ไวแล้วก็ให้การรักษาได้ไวเพื่อจะได้ผลการรักษาที่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ธีรดาที่มาร่วมสนทนากันในวันนี้ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะและอย่าลืมนะคะถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการเด็กนะคะอย่าลืมพบแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ